ข่าวดีเกษตรกรฟังด่วน ธกส.ออก 3 มาตรการแก้หนี้นอกระบบ กู้ได้สูงสุด 100,000 บาท สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 26 เมษายน 2564 ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาแจ้งข่าวสารดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะคะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ ซึ่งทางธกส.นะคะ ก็ออกมาตรการแก้หนี้นอกระบบเพื่อเกษตรกรนะคะ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันค่ะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะธกส.ออก3มาตรการแก้หนี้นอกระบบเพื่อเกษตรกร ครอบครัวเกษตรกรผ่านพ้นวิกฤตโควิด ให้กู้เงินสูงสุด 100,000 บาท ในวันที่ 26 เมษายน 2564 นายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ก็ได้กล่าวว่าช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยอันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด-19 ส่งผลให้ประชาชนบางส่วนว่างงาน ซึ่งรวมทั้งเกษตรกรไม่สามารถขายผลผลิตได้เต็มตามปกติ ทำให้รายได้ลดลงหรือไม่มีรายได้ จนนำไปสู่ปัญหาการกู้เงินนอกระบบ ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต ดังนั้นเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและบุคคลในครัวเรือน ที่ประสบปัญหาดังกล่าว ธกส.จึงได้ออกมาตรการจัดการหนี้นอกระบบอย่างยั่งยืน จำนวน 3 โครงการประกอบด้วยดังนี้ 1. โครงการแก้ไขหนี้นอกระบบของเกษตรกรและบุคคลในครัวเรือน สำหรับชำระหนี้นอกระบบที่เกิดจากเกษตรกรลูกค้า คู่สมรส บุตรบิดามารดาของเกษตรกรลูกค้า หรือของคู่สมรส ซึ่งอยู่ในอุปการะของเกษตรกรลูกค้า วงเงินกู้ไม่เกินรายละ 100,000 บาท เว้นแต่กรณีมีวัตถุประสงค์ในการสงวนที่ดินทำกินที่ลูกหนี้ใช้ที่ดินในการจำนองไม่เกินรายละ 150,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 12% ต่อปี ระยะเวลาชำระหนี้ 10 ปี สูงสุดไม่เกิน 12 ปี รับสิทธิประโยชน์ความคุ้มครองสินเชื่อกรณีเสียชีวิตรายละไม่เกิน 100,000 บาท และการคืนดอกเบี้ยใน 30% ของดอกเบี้ยที่ชำระหนี้ 2 โครงการสินเชื่อชำระดีมีวงเงินสำหรับลูกค้าผู้กู้สินเชื่อตามโครงการแก้ไขหนี้นอกระบบที่ชำระหนี้ตรงตามระยะเวลาที่กำหนดและมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินฉุกเฉินเพื่อป้องกันการก่อหนี้นอกระบบสนับสนุนเงินเครดิตหมุนเวียนผ่านบัตร ATM ให้กู้สูงสุดรายละไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ MRR บวก 0-3 ต่อปีระยะเวลาชำระหนี้ไม่เกิน 12 เดือนนับจากวันกู้ รับสิทธิประโยชน์ผ่านการคุ้มครองสินเชื่อกรณีเสียชีวิตรายละไม่เกิน 50,000 บาท ลูกค้าที่มีความต้องการสินเชื่อสามารถแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อได้ผ่านช่องทาง LINE BAAC Family และ 3 โครงการสินเชื่ออาชีพเสริมเพิ่มรายได้เพื่อสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับลูกค้าผู้กู้สินเชื่อตามโครงการแก้ไขหนี้นอกระบบให้สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นจากการประกอบอาชีพเสริมโดยผ่านการฝึกอบรมความรู้หรือทักษะจากสถาบันการศึกษาหรือหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนวงเงินกู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0 ต่อปีในช่วง 6 เดือนแรกและตั้งแต่เดือนที่ 7 เป็นต้นไปอัตราดอกเบี้ยร้อยละ MRR ต่อปีซึ่งปัจจุบันอัตราดอกเบี้ย MRR เท่ากับร้อยละ 6.50 ระยะเวลาชำระหนี้ไม่เกิน 10 ปีระยะเวลาโครงการตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 ปัจจุบันมีลูกค้าเข้าร่วมโครงการแก้ไขหนี้นอกระบบกับธกส.จำนวน 50,634 ราย เป็นเงิน 5,085 ล้านบาท ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดโครงการได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือที่ call center 025550555 และนี่นะคะก็เป็น 3 โครงการนะคะที่ทางธกส.นะคะ ออกมาตรการมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและครอบครัวค่ะ ซึ่งท่านไหนนะคะ อยากกู้เงินนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ธกส.ทุกสาขานะคะ หรือ call center ย้ำอีกครั้งว่า 0555 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบด้วยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ